อายุ สามสิบ วางแผนเกษียณต้องทำยังไงก็ต้องคำนวณเงินที่จะใช้ต่อเดือนแล้วก็ต้องคำนวณว่าเราจะมีอายุถึงเท่าไหร่แยกตัวอย่างเช่นหากต้องการใช้เดือนละ สองหมื่น บาทต่อเดือนแล้วก็ต้องการมีชีวิตอยู่ถึงอายุ เก้าสิบ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีเงิน สองหมื่น บาทใช้ตลอด หกสิบ ปีที่คุณเกษียณแล้วเงินนั้นเป็นเงินเท่าไหร่ก็เอา สองหมื่น คูณ หกสิบ ปีคูณ สิบสอง เดือนจะเท่ากับ สิบสี่ล้านสี่แสนบาทแล้วเราก็แค่ไปหาเงินจำนวน สิบสี่ล้านสี่แสนบาทให้ได้ก่อนอายุ สามสิบ แล้วก็กดออกไปใช้เดือนละ สองหมื่น หรือจะเอาเงิน สิบสี่ล้านสี่แสนบาทนี้ไปฝากประจำก็จะได้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็จะตกปีละ สองแสนแปดหมื่น บาทก็จะมีเงินใช้เฉลี่ยเดือนละ สองหมื่นสี่พัน บาทโดยที่ไม่ต้องเอาเงินต้นออกมาใช้เลยหรือถ้าอยากให้เงินต้นมันงอกขึ้นด้วยในระยะยาว สามถึงสิบ ปีก็หาหุ้นปันผลสัก ห้า ตัวถือเพื่อกระจายความเสี่ยงหุ้นปันผล สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็จะมีปันผลปีละ สี่แสนสามหมื่นสองพัน บาท เฉลี่ยเดือนละ สามหมื่นหกพัน บาท ข้อดีของหุ้นปันผลคือเงินต้นมีโอกาสเติบโตได้ในระยะยาว สามถึงสิบ ปีอาจจะโตขึ้นอย่างน้อยๆ สองเท่า สามเท่าหรืออาจจะโตเป็น ห้า เท่าเลยก็ได้ อย่าคิดว่าตายไปก็เอาไปไม่ได้ให้คิดว่าตายไปก็สามารถส่งต่อความมั่งคั่งนี้ให้ลูกให้หลานได้ลูกหลานก็จะได้ไม่ต้องลำบากข้อเสียก็คือหากจุดซื้อแพงอาจทำให้เงินต้นอาจจะลดลง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วหากจะเก็บหุ้นปันผลควรทยอยเก็บทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเก็บแล้วควรเก็บเฉพาะตอนที่หุ้นปรับฐานลงเท่านั้นไม่ควรเก็บตอนที่หุ้นพุ่งไปแล้วซึ่งตรงนี้ต้องศึกษาข้อมูลเชิงลึกอย่างละเอียดแล้วก็ควรแบ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินเก็บของคุณมาซื้อบิตคอยน์ติดไว้บ้างบิตคอยน์คืออะไรก่อนที่คุณซื้อคุณต้องรู้ว่าบิตคอยน์คืออะไรเสียก่อนอย่าเชื่อผมถ้าคุณยังไม่รู้ว่าบิตคอยน์คืออะไรและบิตคอยน์ทำงานยังไง